โอ้ บักโลครับ บักโลเลย บักโลครับพี่น้อง ไม่ เป็นโลนะครับตัวนี้ โอ้ เด้อ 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 โอ้ เด้อ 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 โอ้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ พบกับตี๋ใหญ่สายล่าอีกเช่นเคยครับ สายล่าแชนแนลอีกเช่นเคยครับผม วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดเหยื่อเขียดครับพี่น้อง เขียดไปไต่มาหว่างหมู่บ้านก่อนครับ เหยื่อเขียดครับ คุยครับพี่น้อง พอได้ใส่อยู่ครับ 20 หลังครับมื้อนี้ เขียดอีโม่เฮาครับ ไม้ก็จะเป็นคลองน้ำ ห้อยฝนตกมาน้ำมันเอ่อออกมา น้ำป่าผักบุ้งครับ ผมก็ใส่เข้าไปแล้วล่ะ แต่หังบ่ได้ถ่ายเบิ่งครับ ใส่เข้าไปแล้ว เอา นี่ครับ เบ็ดก็จะเป็นเบ็ดคันนี่ หลังนี้ก็จะใส่เบิ่งครับ ผมก็จะใส่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ หลังนั้นปลาสวบแล้วครับพี่น้องครับ สวบต่อหน้าต่อตาเลยครับ โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้เบิ่งครับ ใส่ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมื้อแลงยังมายามกันครับ ไปครับพี่น้องครับ ฝนรินแล้วครับพี่น้อง ฝนรินลงมาแล้ว นี่เขียดเฮาประมาณ แต้ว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  มาครับ ประมาณ 5 โมงแลงครับตอนนี้ ฝนก็รินมาละ ใส่มาได้บาง 10 กว่าหลังแล้วล่ะครับ เราจะข้ามไปใส่ฝั่งพุ้นครับ เป็นห้วยครับ คันว่าปลาใหญ่ก็จะมีอยู่ละ รอเบิ่งครับมื้อแลง เหลือเบ็ดอยู่วัง 10 กว่าหลังครับ ไปใส่มันแล้วครับพี่น้อง วิธีการใส่เฮาก็สิเกี่ยวปากข้างเทิงนะครับ ให้มันเขาดิ้น ตะเด็ดตะเด็ดตะเด็ด คันปลาใหญ่มันเห็นมันก็สิกุ๊บ ไปครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับ เอานี่ก็หลังสุดท้ายแล้วครับ <coughs> หลังสุดท้ายครับ เบ็ด 30 หลัง ดิ้นแนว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  ไปเบิ่งจัก 5-6 โมงแลง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงแล้วเหรอ 5 โมงกว่าแล้ว อีกจักค่ำๆ มาลุ้นกันครับ ว่าสิมีแต้มมีโตให้พี่น้องชมบ่ <coughs> ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ด้วยครับเด้อ ตะเวนย้อนแสง น้ำก็ลวดออกมาไฮ่นาแล้วครับ คลองครับ ไป มาเบิ่งกันตอนแลงไปละ ใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหยื่อเขียดก็พอได้ยามอยู่ดอก รอบสองรอบ ไปครับ เอาครับ ย่างมาพ้อหลังนี้ครับพี่น้อง ยามรอบแลงครับ อู้ ตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง พี่ครับ นี่ โอ้โห ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ ปลาค่อครับ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ หลังนี้มันๆ ครับ หลังนี้ หลังหิมห้วยนะครับ หลังนี้ ครับผม ขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ โอเคครับ หมานแล้วเด้อ แต้มแรก แต้มแรก ผู้ข้าหมานแล้ว หมาน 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 สาวหญ้าก่อน สาวหญ้าก่อนพี่น้อง มาผู้เดียวครับมื้อนี้ ติดมินๆ ครับ ขออนุญาตจับตัวเนี่ยพี่น้องเอ้ย มันติดมิน ปลาตัวนี้ติดมินครับ กล้อง หมานแล้วครับพี่น้องครับ หมานแล้วครับ ติดหิมฝีปากครับ เหยื่อเขียดครับพี่น้อง ใส่งามๆ ครับผม ว่าอยู่เสียงตึบตับตึบตับ เสียงตีน้ำปัวปัวปุปะ โอ้ ครับพี่น้องครับ งามครับ สวยๆ เลยครับ มันๆ ครับนี่ โอ้ ในป่าผักบุ้งมันยังๆ อยู่ ไปครับ ปลดปลาครับพี่น้อง ติดตามครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม แต้มแรกแหกหมานครับ คัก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  บาดนี้ เอาละ ทางนี้มีอาการพี่น้องครับ อยู่บ่น้อยเนาะ ไม่เห็นอยู่ โอ้โห พี่น้อง โอ้โห เดี๋ยว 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 อยู่ อยู่ครับ อยู่ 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 อยู่ครับ อยู่ อยู่ครับ เดี๋ยวสาวหญ้าก่อน โอ้ นี่ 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 โอ้ บักโลครับ บักโลเลย โลครับพี่น้อง ไม่ เป็นโลนะครับตัวนี้ โอ้ เดี๋ยว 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 โอ้ เดี๋ยว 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 โอ้ พี่น้องครับ หมานแล้วครับ หมานแล้วครับ ติดมินๆ ครับนี่ โอ้ย แขนเลยครับ ขออนุญาตก่อนนะครับ ขออนุญาต ขออนุญาตปลดปลาก่อนพี่น้องครับ ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ พูดอะ โอ้ หมานแล้วครับ แต้มที่สองครับพี่น้องครับ ไปครับ ผมขออนุญาตปลดปลาก่อนจะเข้าครับ แต้มที่สองใส่งามๆ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเทิงโคกนำกันครับ ว่ารอบแรกครับ บ่ทันได้ค่ำครับ หมานแล้วอุ้ย จัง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  ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ นี่ครับ รอบตะเว็นครับ บ่ทันได้ค่ำปานใดดอก ประมาณ 6 โมงสิทุ่มหนึ่งครับ ได้มาแล้ว นี่ ใส่ไงครับตัวนี้ ใส่โล่ละตัวนี้ ใส่สองตัวครับ ของงาม ใส่งามๆ เลยพี่น้อง เอา รอบหัวค่ำ สองตัวแล้วพี่น้องเอ้ย รอลุ้นนำกันครับ ตอนนี้เขียดเบิดแล้วพี่น้อง ไอ้แท้อยู่ในป่าผักบุ้ง <coughs> น้ำคลองไงมันน่าจะออกไปพุ้นเบิดแล้ว <coughs> ครับ รอลุ้นนำกันครับว่าสิได้จักแต้มคืนนี้ เอา อย่างน้อยก็สองโตมาแล้วล่ะ ตะเว็นแล้ว โอ้ย งามๆ เลยพี่น้องครับ ใส่โล่ ใส่ปลา <coughs> ยุงหลายๆ เลยพี่น้อง โอเคครับ รอเบิ่งอีกรอบดึกครับ รอบจัก 2 ทุ่ม ไปอีกรอบหนึ่งครับ หาคุบเขียดก่อน เอาครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มแล้วครับ มืดมิดสนิทเลยครับ ยุงก็หลายหลายครับพี่น้องครับ กัดหน้ากัดหลังอยู่ อื้อ บินมึงมางมึงมางอยู่ นี่ตัวใหญ่พุ้น บ่ได้เอาซอฟต์เฟลมานำพุ้นพี่น้องเอ้ย เจาะคักเจาะเนี่ย ตบยังไงก็บ่เบิดดอก นั่งอยู่ซื่อบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย อีกจักยามอีกจักรอบหนึ่งก็จะกลับแล้ว ตอนนี้ได้สองแต้มอยู่ แต่บางเว้นพุ้นละ มากินแต่ว่าบ่อยู่ครับ มันเหม็นครับพี่น้อง พุ้นกระสังปลาเฮา เดี๋ยวสิสรุปแต้มก่อนกลับครับ แล้วก็เดี๋ยวหมานอีกรอบหนึ่งก็จะกลับแล้วล่ะ ครับผม ยุงหลาย อยู่บ่ได้ มีถุงเขียด ไปคุบเขียดมาได้สองสามตัว พอได้เปลี่ยน ครับผม อู้ ยุง ไล่ยุงพี่น้อง ไล่ยุง พี่น้องครับ หลังนี้รอบสุดท้ายครับ หมู ติดบ่ ติดบ่ มีอาการครับพี่น้องครับ มีอาการครับ โอ้ เท้าอยู่พี่น้อง กลับไปแล้ว ขออนุญาตปลดเบ็ดเลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห นี่ตัวงามเลยครับ แต้มที่ 3 ครับพี่น้องครับ เข้าเปียงข้างพอดีครับ เห็นบ่นี่ เปียงข้างครับผม ขออนุญาต แต้ม 3 ครับ มันๆ ครับ รอบสุดท้าย ย้ายจากหมู่พุ่นมาใส่ทางพี้ครับ ลองเบิ่งครับว่าสิเด็ดบ่ เอา ขออนุญาตเก็บปลานะครับ แต้มที่ 3 มาแล้วครับผม เอาพี่น้องครับ <coughs> สรุปแต้มครับ ค่ำคืนนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 ทุ่มนะครับ 4 ทุ่มครึ่ง ผมก็จะกลับแล้วครับ <coughs> อื่นเช้า สำหรับค่ำคืนนี้ก็ได้ 3 แต้มครับ เดี๋ยวเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งผลงานก่อน 3 แต้ม 3 แต้ม มัดไว้ดีแท้ 3 แต้มครับพี่น้อง นี่ครับ ชุลมุนแนวอัน มันดิ้น นี่ครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็แต้มสวยๆ งามๆ ครับ 3 แต้มครับ โลหน่อยๆ ไปครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ คลิปหน้าตี๋ใหญ่จะพาไปหยังก็คอมเมนต์มาได้ครับ ฝากเอฟซีทุกท่านครับ กดไลค์กดแชร์ครับ คันมักคลิปนี้ครับ เดี๋ยวคลิปยามเช้าจะมายามกันอีกรอบนึง เดี๋ยวสิถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งว่ามันสิได้ตื่มบ่ โอเคครับ สำหรับค่ำคืนนี้สวัสดีครับ นอนหลับฝันดีครับผม สวัสดีครับ